กลับมาพบกับตัวโปรแกรม Gilisoft Video Editor Pro เวอร์ชัน Advanced กันอีกหนึ่งรอบนะครับสำหรับวันนี้ครับจะเอาใจสายแนว Portrait กันบ้างครับ ในกรณีนี้ครับเราก็จะมาทำการทำภาพแนว Beauty นะครับกับรูปภาพของเรานะครับว่ามันสามารถทำได้อย่างไรในตัวโปรแกรม Gilisoft Video Editor Pro นะครับในโหมดของ Beauty Mode นั่นเองนะครับ โอเคครับผมก็จะใช้รูปนี้แหละนะครับในการทำนะครับผม รูปนี้นะครับในการทำภาพ Beauty นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็คลิกที่คลิปแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็มาที่ตัว edit นะครับเลือกคำว่า edit นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เราก็นะครับไปเลือกคำว่า beauty ตรงนี้นะครับ อ่าโหมด beauty ตัวนี้นะครับผม กดไปหนึ่งครั้งครับ มันก็จะมี buffing นะครับ อ่า highlight นะครับ beauty fade right eye zoom นะครับทำสามารถทำตาโตได้นะครับ นี่นะครับ ถ้าตาเล็กครับ เราสามารถทำตาเล็กได้ ตาโตได้นะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ ตาโต ตาเล็กนะครับ ตาโตนะครับ ทำตาโตนะครับ ฟิตครับ เบี้ยวๆครับ เราสามารถทำภาพแบบเบี้ยวๆได้ครับ อ่าอย่างนี้แล้วกัน Blurry นะครับ Blurry จะเป็นภาพแนวสีนะครับ โทนสีนะครับ อุ่นๆหน่อย ถ้าเรามาทางนี้ครับ ก็จะเป็นโทนขาวนะครับ โทนฟ้า นี่จะเป็นโทน warm นะครับ ก็ประมาณแถวๆนี้นะครับ ไฮไลท์นะครับทำอะไรได้บ้าง ไฮไลท์ก็เป็นการดึงสีเฉดสีนะครับ drop ไปไหม ดึงเข้มเลยหรือเปล่า อะไรอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็อยู่ประมาณแถวๆนี้ Buffing ครับ Buffing ก็จะทำให้หน้าเนียนนะครับ นี่นะครับ ถ้าเราดึงสุดเนี่ย หน้านี่เนียนมากนะครับ เนี่ย เนียนอย่างกระตูดเป็ดเลยนะครับ โอ้โห ดูสินะครับ เนียนมากๆนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยครับกับเอฟเฟกต์ตรงนี้นะครับผม ก็สำหรับวันนี้ครับ ก็จากลากันเพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่สำหรับคราวหน้า สวัสดีครับ